เอ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมเออ
tycoon
เกม เกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สร้างวัน tycoon
มันเป็นคือ tycoon ที่แบบอยู่ใน Power Tycoon อะไรนี่แหละ เออ
power
นี่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมากับ mdmeedee แล้วก็เออเจ้าสเก็ตแล้วกันนะ ก็คือเจ้าสเก็ตเกมมาแหละ แต่ว่าแค่เป็นเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าสเก็ตเฉยๆนะ โอเคเข้าใจหรือยัง โอเคนะครับแล้วเรา
ไม่เข้าใจ
เราก็จะมา พี วี พี กันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ปลดล็อกอาวุธแรกนะครับ มันก็คือลมนะครับนี่ นี่
เฮ้ยแยกล่างแยกล่างเรือดีแยกล่าง
นี่มึงนี่ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ skill ต่อไปต้องใช้ราคา สามพัน แพงไปไหม
ไปพี่ดูนะ ดูก่อนนะ
นี่มันคาถาแยกร่าง นี่นะครับ เจ้าสควิดเกมมีคาถาแยกร่างซะด้วย เอ้ย เจ้าสเก็ตนี่นะ มีคาถาแยกร่างนะครับ โอ้โห นารูโตะ
ขอดูพลัง
อีกนะ
ไม่ damage
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับเจ้าสควิดเกม
อุ้ยจะตาย
damage นิดเดียวอะไม่ถึงสีเหลืองอะเลือดไม่ถึงเหลือง
ตูมเอ้าไม่โดน
ไม่โดน โอ้ไม่นะ
ไม่ดีอยู่นิ่งๆหน่อยอยากดู damage
นี่ได้ โอเคนะครับ เจ้าสเก็ตจะลองกับผมนะครับ จะลองดูว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ โอเค มาเลยอ่ะโอ้ลดไปหนึ่งร้อยลบ เออ โอ้ก็ลดไปเยอะอยู่นะ ลดไปเยอะอยู่นะครับ เออ ของเจ้าสเก็ตเกมนะ นี่กลับมาบ้านก่อน โอ้ ประตูตั้งหนึ่งพันนะ ไม่ ประตูไม่จำเป็น เราต้องซื้อแต่พลังที่ราคาสามพันอ่ะเราซื้อดีกว่า ป้องกันคนเข้าบ้าน
อะไร
ดึบ เปิด โอ้เจ้าสควิดเกม กดรัวๆเลย โอเคนะครับ เรามาดูเอ็ม โอ้ว้าวว้าวเอ้ย
โอ้โห
เอ็มดี
ช้ามาก
ทำอะไรลงไป
หาที่ไรทัน
นี่นาย <laughs> ฮากิราชันอะไรของนาย โอ้โหซ่อนอยู่ตรงนี้ว่าจะไปดู เอ็ม ดี บี ดี ทำงานบ้านอยู่ โอ้โหที่ไหนได้นี่มันทำงานอะไรเนี่ย
เฮ้ยโมจิอ่ะพี่ไม่ได้ใช้โมจิหรือเปล่า
ยากไป เอ็มดีบี
โยรุโยรุ
ดี
เฮ้ยโมจิพี่ไม่ใช้โมจิแล้วโอ้โห
น้อยนะแก แกจะต้องโดนฉันฆ่าตายแบบนี้
หาที่ราชัน
เอ๊ะ แต่ว่าอาช่วยด้วย
ขโมยดาบโยรุ
เฮ้ย นี่มันโยรุนี่นะ เฮ้ย โยคุโตะโยรุ ไม่ เอ็ม ดี บี ดี มีโยคุโตะโยรุเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวขอครับ
ผลแสงเฮ้ย
อาแสง เอ้ยเปลมาจากไหนเนี่ย ได้มาตั้งหลายแบบเลย โยรุก็มี ดาบก็มี โอ้ นี่ เอ็ม ดี บี ดี คิดจะแจกรหัสไหมคิดจะเอารหัสนี้ให้คนอื่นไหม สงสัยเขาจะไม่ให้อ่ะ โอ้ยโอ้ย
ตายก่อน
โยรุทำไมมันโหดจังเลยอ่ะโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่
ตายก่อน แต่ว่า
เอ็ม ดี บี ดี ทำไมถึงเลือกอ่ะ
โอ้โหวงแสง
ตายรอบสอง โอ้ ตายรอบสองแล้วพอเด้อ
ทำไมมันต้องมาเกิดนอกบ้านด้วย
มา สองแสนแล้วอีกพันหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่สองหมื่นแล้วเอ้ยไม่ใช่สองพันแล้ว โอ้ย
สองหมื่นเหรอ โอเค
ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง โอเคนะ เออ เอ็ม ดี บี ดี หยุดแกจนเด้อฉันก็เป็นแค่ไอโดเสาร์ตัวหนึ่งอะนะ เออโอ้ย เอ็ม ดี บี ดี ไม่นะ ได้ โอเค
ฮึบเอาดิลูกป่า
ยุบ โอเคนะครับ และเราก็กำลังจะมาซื้อกำแพงนะครับ มาดิ mdmeedee ใน เอาเข้าด้านหลังได้เอาเข้าแบบนี้ได้
ทำไมบ้านพี่มีดีมันใหญ่
ได้เลย วันนี้แกจะต้องเป็นวันจบของแกอ่า
บ้านพี่มีดีอย่างใหญ่เลย
โอ้ mdmeedee นั่นบ้านนายใช่ไหมใหญ่มากเลยอ่ะอ่านายโดน damage ชัดอ่าและฉันก็จะโดน damage นายเพราะฉะนั้นเราเป็นอย่าเป็นพิษเป็นภัยให้กันเลยดีกว่านะ
เฮ้ยโยรู้โยรู้โยรู้ยาย
เนาะ อ่าจะตายอ่านี่นายผลพาหรือไงเนี่ยทำไมฆ่าฉันในระยะไกลได้ไม่จริง
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงอะไรเหรอ
ตูมไม่ตาย
เอออ่า
เฮ้ยจะตาย
mdmeedee หยุดฆ่าฉันแล้ว
เอ้ยยังโหดเลยยังโหด
mdmeedee หยุดฆ่าฉันสักที
สองรุมหนึ่งเลย
เราต้อง
เงา
สับเท้าแตกแล้ว
ตูม
โอ้ สามเค วันนี้เนี่ยบทตูดกันแน่ๆครับ
เราไปตามพี่มีดี
โอ้
อะไร
เหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซื้อนี่โอ้เหลือศูนย์เลย มาลอง skill ต่อไปโอ้ยมันเป็นมันเป็นดาบเว้ย
นู่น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 
ขอลองขอลองขอลองดาบกับเจ้าสกิตเกมหน่อยสเก็ตอะสเก็ตอยู่ไหน ขอลองดาบหน่อย ขอลองวิชาหน่อย
โอเค
แล้วโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราลองลองดาบหน่อยนะชับดึง
ไม่โดด
ชับหนึ่งฮึบ ฮึบ
อุ้ยจะตายแล้ว
โอ้ เกือบตายเหรอ
เกือบตาย
เอาสรพิษวงจักรยาย
ฆ่าหน่อยพี่เดียว
โอ้เยอะเกิน
ตูม
เอ้ยเดี๋ยวกวินรีบไปฟาร์มนะเจ้าทุกเกมรีบไปฟาร์ม เอ้ยแต่ว่าตอนนี้นี่ผมเล็กขวดอยู่ไหมเนี่ยโอ้ยเล็กขวดอยู่ โอเคนะครับ
เล็กแขวนอันนี้คือเล็กแขวน
<laughs> พูดผิดพูดผิด โอ้เราสามารถเด็ดได้ประมาณสองทีนะครับแค่ทีเดียวอะ
เล็กคอร์ด เฮ้ยคุณได้ดาบมาดาบบิ๊กบ้อมเลยเอ้ย
โอ้ดาบยักษ์โอเคเรามามาลองกันดีกว่าเพราะตอนนี้
มันมัน มัน
เรามีดาบลงแล้วนั้นเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเล่นอันนี้เสร็จเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอันด้วย
โอเคได้
ได้ได้ได้ดีดีดีกี่บาทโอเคโอเค
ซึ่งนะครับ ซึ่ง โอ้ mdmeedee มีโยรู้อะอึ๊บอึ๊บ
มันมีดาบบิ๊กเบิ้มอันนี้คือดาบ
ยึบ
ดาบคอทอที่พี่เอาดีใช้
ยึบอ้าโอ้จะจะจะยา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  เจอโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยโอ้โห
ตูม
skill สองไปหน่อย ยาเอาไปเลยฉันมี stat โอ้โห
ไม่ตาย
เย่
เจ้า
เย่เย่ yes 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 yes
ทำไมมัน ฟันเอ้ย
yes yes เย
ไม่ดีอะโกง้อะ ทำไมคนไม่เห็นเลือดพี่เอาดี
โอ้โอ mdmeedee ฉันขอโทษที่ทำไปแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
mdmeedee ฉันขอโทษ
เป็นไร
ตก map เลยทีเดียว
เดี๋ยวเปลี่ยนอันกัน
โอเค mdmeedee บ๊ายบาย
อันนั้นคือเกียร์ต่อ
โอเคนะครับ และเราก็จะมาสร้างกำแพงกันอีกครั้งนะครับ ในราคา หนึ่งพัน นะ โอ
พัน้ล้าน
เยี่ยมเลย หนึ่งพัน สุดยอด อ่ะ เอากล่องอีกแล้วกล่องไม่รู้มีไว้ทำอะไรนะ เอาไว้ตกแต่งแล้วราคาก็แพงเสียเกิน
ใช่แพงมาก
อันนี้เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะ จะช่วยให้ตังค์เราเพิ่มขึ้นอย่าง
อุ๊บ
หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะ โอเคมาต่อ เอ้
พี่ว่าดีหนึ่งหนึ่งไหม
หนึ่งได้มาหนึ่งหนึ่งใช่ไหมจุดเจ็ดโอเคก่อนอื่นนะครับเราจะมาหนึ่งหนึ่งกับ
หนึ่งหนึ่ง
mdmeedee ก่อนนะครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้สร้างบ้านเลย
ไม่
โอเคโทษทีนะ mdmeedee จะจะไป ทำกับนายละ
สร้างเสร็จแล้ว
ทำไมเร็วจัง Infinity War อีกเหรอ
โอ้ my god อ๋อคือมัน save ไงมัน save มัน save
อุ้ย
นี่แน่ ย่า ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกดตรงไหนอะกดตรงไหนลมลมลมปุ๊บไอ้ไอ้เออปุ๊บโอ้ my god
เอ้ยไป
ลึบ เอ้ย
ต้องเจอ skill หนึ่ง
ลึบไม่โดน
เอ้ามันไม่มันไปทางนั้นน่ะทำไมมันไป
ไม่แน่ใจเพราะว่าคอมน่าจะแม่นกว่าคอนน่าจะแม่นกว่า คอนมันดูหน้าแม่นเนี่ยมันแม่นมาก โอ้โหแรงแรงจัง
ตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้เอ้า
แรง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 โอ้แรงแรงแรงมาก
แรงแรงแรงเอ้ย
โอ้เย่
โอ้
ฮิฮิโอ้ตังเหลือห้าตังมีห้าร้อยอะครับโอ้ เกือบตายนะนี่เกือบตายจริงต้องรีบแล้วรีบแล้วรีบด่วนแล้วรีบสร้างกำแพงด่วนแล้ววินาทีนี้วินาทีนี้ต้องรีบสร้างกำแพงแล้วโอ้ไม่นะไม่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  เอ็ม ดี เน็ตรู้ว่าในเข้ามาได้เอ็ม
เขาไม่ได้หรอกเอา
ดี เข้าได้ เอ็ม ดี เข้าได้นี่เห็นไหมมันกระ
เอา
เอ็ม ดี เข้ากระโดดขึ้นมา
กลางอาณาเขต
โอ้ไม่ เอ็มดี
เป็นมาสเตอร์เชฟไงพี่ไม่ดี ไม่ใช่มาสเตอร์เชฟหรอก
เออ ไม่จะต้องหยิบดาบขึ้นมาฆ่าเอ็มดี
พี่ดีก็เปิดเปิดเลเซอร์ตรงนี้ดิ
ฮะ
พี่ดีไม่เปิดเลเซอร์อะ
เปิดไอ้ไอ้ปิดแล้วนี่ เอ็มดีมีดี
เปิดพี่ดี พี่ดีเปิดลอง
อย่า อย่า เอ็ม ดี ยังไงวันนี้แกก็เป็นวันตายของแก
ทิป
วันนี้เป็นวันตายของแก
ขอ
เอ็ม ดี
ขโมยว่าขโมยของจากบ้านพี่มีดี
มันขโมยไม่ได้
ทำไม
ไม่รู้ ใช่ไหมพี่มีดีมันขโมยไม่ได้นะเอ็มดี
เกมนี้ขโมยไม่ได้
ฮะขโมยได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้โอเคนึกว่าขโมยได้เนี่ยครับถ้าขโมยได้นี่วิ่งไปบ้าน เอ็ม ดี แล้ว
ก็วิ่งเลย
เออกลัวแล้วครับ
ก็เป็น หนึ่งหนึ่งเลยไม่สองหนึ่งไม่สามหนึ่ง
ลมสาย ลมพัดโอเคเราจะเราจะทำการลู เอ็ม ดี มีดีกันนะครับ
เปิดประตูหน่อยพี่มีดี
เออเรามาหนึ่งหนึ่งแบบแบบลูกผู้ชายกันดีกว่า อ่ะ อู้เอายังจะไม่ดีเหรอยังจะไม่ดีเหรออ่าปึ๊บปึ๊บไม่แน่ โอเคเรากำลังรอ เอ็ม ดี มี ดี อยู่นะ เอ้ยจะสุดกันเยอะจะเข้าจะเข้าเหรอจะเข้าเหรอปุ๊บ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  ปุ๊บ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  เลือดเราเท่าไหร่นะไม่รู้เลย โอ้แรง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 เกิน แรงเกินคาด
อุ้ยแรงเกินคาดโอ้โหพี่อดีไม่ค่อยพูดเลยนะ
เรียบร้อย ดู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 อักอักอักเลือดเหลือสิบเก้ายายาเอ็มดีวันนี้จะเป็นวันตายของแก อ๋อวันนี้มันน่าจะเป็นวันตายของฉันมากกว่าละ
ใช่ใช่ใช่ดีดีดี
โอเคตอนนี้ก็ได้เวลา
เกียร์พี่อดีเป็นเกียร์อะไรก็เป็นเกียร์ล้าน
ว้าวเกียร์ล้าน ห้าเค โอ้ ห้าเค ทำไมมันสูงจังเลย
เกียร์ห้าเกียร์ห้า
แพงแพงอ่ะโอ้ ซื้อไม่ได้แล้วมั้ง
เป็นเกียร์ห้า
เอ็ม ดี นี่นายคิดจะทำอะไรน่ะน่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอ็ม ดี
เป็นเกียร์ห้าพี่โอ
เอาไปรับไปรับไปรับไปดับไปดับไปซะ เอ็ม ดี แกต้องตายแกตายแน่ๆ
จะตายแน่ๆ
แกตาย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 โอ้ฉันตาย
เฮ้ยติดลบอีกพี่อดี
โอ้ไม่
พี่อดียังติดลบอีกพี่ไม่ดี
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบายบาย
กดแยบ